เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi Galant ปี 95 ขายกันถูกๆเลย ราคามอไซค์ 33,000 บาทเท่านั้นเอง ให้พร้อมป้ายสวยๆไปด้วยเลยครับ เอาไปขี่กันรอๆได้เลย ราคานี้ครับสุดคุ้ม ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้นะครับพิกัดดูรถอยู่ชลบุรีอ่างศิลาครับท่านใดกำลังมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูไปทดลองขับ ประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตอนนี้เราก็รีวิวตัวรถกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ตัวสีมีแตกลายงาบ้างครับตามกาลเวลาเป็นสีน้ำเงินนะครับรถปี 95 เกียร์ออโต้ขับง่ายกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ ระบบเบรก ABS ก็เดิมๆครับรถเดิมๆเครื่อง 2.0 นะครับ ตัวแรง ท่านใดมองหารถแรงรถซิ่งอยู่ก็ลองดูกันได้ครับ สายแรงครับคันนี้ ภาษี 67 นะครับ ใช้กันยาวๆเล่มเอกสารชุดโอนครบ หน้าเดิมหลังเดิม บอดี้เดิม ไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกัน ภายในเบาะผ้าเดิมๆครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ สภาพดีสมบูรณ์สวยเหมือนใหม่กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน 33,000 บาทครับ เจ้าของขอราคานี้เลยนะครับ งดต่อนะครับ ขอราคานี้เลย ท่านใดรับราคานี้ได้ก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน ครับถ้ายังไม่ถูกใจก็ลองเลือกดูคันอื่นได้นะครับ มีให้เลือกกันอีกหลายคันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ